สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราจะมานำเสนอ Avocado 4 แบบ 4 อย่าง กันนะคะ แบบแรกเราจะทำเป็นอาหารเช้ากันค่ะ Avocado มีประโยชน์ต่อร่างกายมากเลยค่ะ บางทีเราก็คิดไม่ออกว่าจะทำอะไรกินดี ก็ลองทำดูค่ะ แบบที่สองก็เป็นอาหารเช้าเหมือนกันค่ะ แต่ ไม่ได้ใส่ไข่ดาว สำหรับคนรักสุขภาพค่ะ ไม่ต้องมีเครื่องปรุงเยอะ โรยด้วยน้ำมันมะกอกแล้วก็ บีบมะนาวนิดนึง แบบที่สองจะเป็นแซนด์วิชค่ะ แซนด์วิชไก่ เกลือพริกไทยแล้วก็โรยด้วยขมิ้นนิดหน่อยค่ะ นำไปเกลียว ใส่ด้วยเราดิชค่ะ คล้ายๆแยมนี่แหละค่ะ ทำมาจากบีทรูทแล้วก็แอปเปิล ครั้งหน้าเราจะมานำเสนอวิธีทำค่ะ ง่ายๆค่ะ กินกับกิมจิ แล้วก็ซาวคราว เดี๋ยวมาทำแบบที่4กันค่ะ เป็นอาหาร เรียกน้ำย่อย ใช้จิ้มนะคะ ฝรั่งเรียก dipping dip กินจิ้มกินกับผักสด และขนมปัง บีบมะนาวลงไปนิดนึง แล้วก็ใส่โยเกิร์ต หรือ ครีมเปรี้ยวก็ได้นะคะ แบบที่2เราจะใส่น้ำพริกเผาค่ะ คนไทยเราก็ชอบกิน แบบที่4เป็นสลัดค่ะ จะทานเมื่อไหร่ก็ได้ ผักแล้วแต่ตามชอบนะคะ ลองทำกินกันดูนะคะ ง่ายๆ ดีต่อสุขภาพ สลัด ขอบคุณที่ติดตามรับชมจากสงกรานต์ฟาร์ม ฝากกดติดตามด้วยนะคะ